ทีเด็ดครับ ทีเด็ดนี่ ปิ้งปลาหลาดนะครับ ปิ้งปลาหลาดที่ว่าไปตกนะครับเนี่ย ที่ตัวตกเมื่อคืนนี้นะครับเนี่ย แซ่บๆนำกันครับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องบ่าวคำมีกันอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้จะพามากินข้าวสวยครับพี่น้องนะครับ ผมก็ได้เป็นส้มตำนะครับ ตำบักหุ่งเหิ่มนะครับ แกงเห็ดปวกครับพี่น้อง แกงเห็ดปวกขิกนะครับ นะครับ แกงเห็ดปวกดอกน้อยๆนะครับ บ่แม่นเห็ดปวกน้อยๆนะครับ เห็ดปวกขิกนะครับผม ได้มาหน่อยนึงครับผม หัวหอยนะครับ หัวหอยนะครับ ทีเด็ดครับ ทีเด็ดนี่ ปิ้งปลาหลาดนะครับ ปิ้งปลาหลาดที่ว่าไปตกนะครับเนี่ย ที่ตัวตกเมื่อคืนนี้นะครับเนี่ย แซ่บๆนำกันครับพี่น้องนะครับผม แล้วก็ได้แกนบักหุ่งเหิ่มมานำหน่อยนึงนะครับ แกนบักหุ่งเหิ่มนะครับ แกนบักหุ่งเหิ่ม โอ้ นะครับ แกนบักหุ่งเหิ่ม ใส่กับผักแกล้มเฮากับบักถั่วครับ ยาวๆเลยนะครับ มาเด้อพี่น้อง บาดนี้บ่เว้าหลายยายห่างแล้วพี่น้อง มาครับ หิวข้าวแล้ว มาแซ่บๆนำน้องบ่าวคำมีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เห็ดเผิ้ง เห็ดปวกหวานให้นะครับ ตำหัวหอย เนื้อปลาขาวจั๊วะเลยครับ เนื้อปลาหลาดนะครับ ปลาหลาดหรือปลากระทิงอะเนาะ นะครับพี่น้อง แซ่บ หวานจ้วยๆ พี่น้องเอ้ย บักถั่วอยู่ข้างนี่ครับ แซ่บให้ แกนมัน เวลาผู้เฒ่าตำบักหุ่งแต่สมัยตะกี้ครับ นะครับ เดี๋ยวแกนมาให้เด็กน้อยกิน คือแซ่บแท้ บ่ได้เอามีดมา <laughs> กินหยังก็บ่แซ่บคือกินตำบักหุ่งบักหอยนำบ้านเฮาครับพี่น้อง แซ่บฮะ มีแต่แนวหวานๆ ไหมครับมื้อนี้ บักหุ่งเหิ่มก็หวาน บักถั่วก็หวาน เนื้อมันพี่น้อง ครับ เนื้อนี่ขาวๆ เลยครับ ขาวๆ แล้วหวานด้วยนะ สีกออกนี่เลยครับ เขาห่อใบตองไว้ <laughs> ได้กินแล้วครับ แกงเห็ดปวกปีนี้ก็ได้ เนื้อขาวๆเลยครับ หอยยังอยู่เลย ยังบ่หมดครับพี่น้อง ครับ <coughs> อิ่มก่อน <laughs> หวาน โอ้ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ แซ่บ แซ่บ แซ่บนะครับ แซ่บจนบ่อยากออกพุ้นละนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่รับชมนะครับ ชมคลิปนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวคำมีขอตัวลาไปก่อน ไว้พบพ้อกันอีกเด้อ กับมื้อใหม่นะครับ ว่าสิพาไปกินอีหยังแซ่บๆ อาหารอีสานบ้านเฮาอีกนะครับ สวัสดีครับ